สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาโคลนเหรียญ Crypto Currency นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ CoinGecko นะครับ ค้นหาเหรียญ Argon นะครับ เพื่อที่จะใช้งาน address ของเหรียญ Argon นะครับ Copy address เหรียญ Argon นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ BSC Scan นะครับ ทันทีที่อยู่ใน BSC Scan แล้วนะครับ เลือกที่ Contract นะครับ เลือก Copy Contract Source Code ครับ นำมาเก็บไว้ใน Notepad นะครับ โดยเราจะนำโค้ดมา modify นะครับ เปลี่ยนเป็นเหรียญของเรานะครับ แล้วก็ token name นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำ address ของ MetaMask นะครับ มาแทนที่ address เดิมนะครับ ทันทีที่เปลี่ยน address เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปนำไป compile ที่ remix.ethereum นะครับ สร้าง new file ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมได้ตั้งชื่อไฟล์ว่า pumil.sol นะครับนำโค้ดที่เราได้ modify เสร็จแล้วที่เซฟไว้ก่อนหน้านี้นะครับใน Notepad มาวางไว้ในเว็บไซต์ remix.ethereum นะครับ โดยจะทำการโดยขั้นตอนต่อไปนะครับ เลือกไปที่ Compiler นะครับ ตั้งค่า Compiler เป็นที่ 0.8.18 นะครับ ทีนี้เราก็ทดสอบ Compile นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เลือกไปที่หน้า Run Transaction นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Inject MetaMask นะครับ แล้วก็ Account เป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นไปที่เหรียญที่เราเลือกที่จะสร้างขึ้นมานะครับ ในที่นี้ของผมเป็นเหรียญ Pumil นะครับ กด deploy ครับ รอสักครู่นะครับ ทันทีที่เรากด deploy เสร็จแล้วจะขึ้นหน้าต่าง MetaMask ขึ้นมาให้เรากดยืนยันอีกครั้งนะครับ กดยืนยันได้เลยนะครับ ทันทีที่ทำเสร็จขั้นตอนนี้แล้วให้ copy address ด้านล่างนี้นะครับ copy address ด้านล่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการ import token นะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าเราได้ทำการโคลนเหรียญ Crypto สำเร็จแล้วนะครับ PUW นะครับ
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการทำ Front End รับ AirDrop จากเว็บนะคะ ขั้นแรกก็ใส่มาที่ MetaMask ใส่ Password ก่อนค่ะ แล้วก็กด อันนี้เราใส่ Password ผิดนะคะ แล้วก็กดปลดล็อก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Test 3นะคะของ MetaMask และเราก็ได้ทำการเตรียมโค้ด Front End เพื่อรับ AirDrop ของเหรียญแล้วนะคะ อันนี้ในส่วนของโค้ช อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บค่ะ ก็จะมีปุ่มรับเงิน เหรียญตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญที่จะนำมารับ AirDrop นะคะ เหรียญตัวนี้ ค่ะ เราได้เข้า Meta ไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการ refresh ก่อนค่ะ โดยเหรียญทั้งหมดก็จะมี 1 ล้านเหรียญ จำนวนเหรียญก็คือยังไม่ได้รับเหรียญค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น MetaMask ค่ะ ซึ่ง1 address สามารถรับได้ 1 address ค่ะ แล้วก็กดรับเงินค่ะ ซึ่งจะใส่ตามจำนวนที่เราต้องการค่ะ โดยอันนี้เราจะใส่ไปที่ 20 นะคะ แล้วก็กดตกลง แล้วก็มันจะเด้งไปที่หน้า MetaMask แล้วกดยืนยัน แล้วก็รอดำเนินการค่ะ จะเห็นได้ว่าเหรียญได้เข้ากระเป๋าของเรานะคะ ของเราแล้วนะคะ ก็คือจำนวนเงินทั้งหมดก็คือ 1 ล้านเหรียญ แล้วก็เราขอไปที่ 20 เหรียญค่ะ คือจำนวนเหรียญของเราคือ 20 ซึ่ง 1 address สามารถรับได้ 1 ครั้งเพียงเท่านั้นค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโค้ดนะคะ โค้ดก็จะมีปุ่ม ก็จะมีจำนวนเงินที่ต้องการ กำลังทำรายการ แล้วก็กรอกจำนวนเงินต่างๆค่ะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอการจบนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ